ดินแดนอันเป็นที่ตั้งของจังหวัดภาคอีสาน เมื่อประมาณทศวรรษที่ผ่านมา มักจะถูกมองว่าเป็นดินแดนที่มีแต่ความแห้งแล้ง ขาดความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ทำให้คนบนแผ่นดินนี้พลอยถูกมองว่าไร้อารยธรรมไปด้วย ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนเรื่องใดๆจากภาครัฐ หรือแม้กระทั่งด้านการท่องเที่ยว ก็มักจะผ่านเลยแดนอีสานไป แต่เมื่อมีการสำรวจกันอย่างจริงจัง และถ่ายทอดข้อมูลออกสู่สาธารณะเป็นระยะ พื้นแผ่นดินของอีสานที่เคยถูกมองว่าไร้ร่องรอยอารยธรรม ก็กลับกลายเปลี่ยนไปในสายตาของคนต่างถิ่นต่างแดน ด้วยความเพียรพยายามอย่างหนักของนักโบราณคดี ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ซึ่งผนึกกำลังร่วมค้นคว้าหาความเป็นมาของแผ่นดินผืนนี้ ร่องรอยความอุดมสมบูรณ์ในอดีตของมนุษยชาติ จึงได้ปรากฏสู่โลกภายนอก ถึงปัจจุบันการเดินทางของเวลาได้หมุนเวียนเปลี่ยนไป พร้อมๆกับการเกิดสิ่งใหม่ๆ อันนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านของสังคม แผ่นดินอีสานก็หนีไม่พ้นความเปลี่ยนแปลงดังกล่าว แต่ถึงกระนั้น ผู้คนอีสานก็ยังดำรงชีวิตอย่างเป็นระบบ มีแบบแผนของตนเอง ด้วยการนำความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมาใช้ทำเครื่องมือเครื่องใช้ในการยังชีพ โดยสามารถผสมผสานระหว่างของเก่าและของใหม่เข้าด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเหตุดังกล่าว แม้การเดินทางเข้าสู่อุบลราชธานี ซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งของภาคอีสานของทีมงานสารคดีในครั้งนี้ จะเป็นการเดินทางครั้งที่ห้าในช่วงระยะเวลาเพียงสองปีกว่าๆ แต่ดูเหมือนว่าราชธานีแห่งดอกบัวที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลนี้ จะยังคงมีเรื่องราวมากมายเก็บงำไว้ แต่ขณะเดียวกัน ในช่วงเวลาที่เราเวียนเข้าผ่านออกเมืองดังกล่าว เราก็พบว่าอุบลราชธานีมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย โฉมหน้าของเมืองนี้ถูกเปลี่ยนไปในทุกครั้งที่เราเข้ามาสัมผัส ซึ่งในความเป็นไปดังกล่าว ก็ยังคุกรุ่นด้วยกลิ่นอายของความเป็นเมืองแห่งดอกบัวไว้อย่างเหนียวแน่น แต่มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่อาจมีสิ่งใดมาเปลี่ยนแปลงได้ ติดตามเรื่องราวของเราต่อไปสิครับ ขอเวลาให้กับผู้อุปถัมภ์รายการเพียงครู่เดียว อีกสักครู่กลับมาพบกันใหม่ครับ อุบลราชธานีเป็นจังหวัดใหญ่ทางภาคอีสาน และเป็นจังหวัดซึ่งมีพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทย ตามหลักภูมิศาสตร์ อุบลราชธานีมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่บนส่วนที่เป็นคมขวานของประเทศ เป็นจังหวัดชายแดนที่มีอาณาเขตทิศใต้ติดต่อกับประเทศกัมพูชา ส่วนทางทิศตะวันออกมีแม่น้ำโขงเป็นพรมแดนกั้นเขตอำเภอเขมราฐและอำเภอโขงเจียมในฝั่งไทย กับตอนเหนือของแขวงจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จากอดีตเมื่อประมาณ สองร้อย ปีที่ผ่านมา อุบลราชธานีถูกรุกรานจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้ขาด ประกอบกับพื้นที่โดยทั่วไปเป็นที่ราบสูง มีดินปนทราย ไม่อาจจะกักเก็บน้ำในฤดูฝนไว้ได้ จึงทำให้การปลูกพืชหมุนเวียนของราษฎรไม่ได้ผลเอาเสียเลย โดยเฉพาะอาชีพหลักของราษฎรคือการทำนา หากปีใดฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ก็ยิ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมากยิ่งขึ้น และผลที่ตามมาก็คือ การอพยพย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดไปทำมาหากินในเมืองหลวง จนทำให้พื้นที่ของอุบลราชธานีมีบ้านแต่ไม่มีคนอาศัยอยู่ ด้วยเหตุดังที่กล่าวมา เพื่อปากท้องความอยู่รอดของประชาชน ทั้งภาครัฐและเอกชนจึงได้ร่วมมือกันเปลี่ยนภาพพจน์เมืองอุบล จากความแห้งแล้งมาเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรม
ถ้าพูดถึงการเปลี่ยนแปลงนะ ก็คงจะเปลี่ยนไปถึงแนวโน้มของทางด้านอุตสาหกรรมทางด้านการค้าทางด้านการท่องเที่ยวนะ เนื่องจากว่าจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยมีศักยภาพในการท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างจะสูง มีแหล่งท่องเที่ยวอยู่ที่ประชาชนให้ความสนใจอยู่ที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมาก นอกจากนั้นก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวซึ่งอยู่นอกจังหวัดระยะทางก็ไม่ไกล เช่นเขาพระวิหารประมาณสักเก้าสิบกิโลจากจังหวัด แล้วก็มีผาแต้ม มีแก่งตะนะ มีแก่งสะพือ ต่อไปก็คงจะมีเขื่อนปากมูล รวมทั้งแม่น้ำสองสีในเขตพื้นที่ของอำเภอโขงเจียมเนี่ย ทำให้ผู้คนเข้ามาในจังหวัดอุบลนี้มาก
และเมื่อข้ามสะพานไป เราก็จะเข้าสู่เขตตัวเมืองอุบลราชธานี ถนนเทศบาลค่อนข้างจอแจและพลุกพล่าน ร้านรวงอาคารพาณิชย์เรียงรายตลอดสองฝั่งถนน แต่ถึงกระนั้นเราก็ยังพบเห็นอาคารพาณิชย์สองชั้นที่เป็นอาคารไม้และอาคารก่ออิฐแบบตะวันตก ซึ่งมีเอกลักษณ์ความเก่าแก่ด้วยการฉลุลายโปร่งเป็นลายพันพฤกษา และรูปลายปูนปั้นรูปวงโค้งอยู่เหนือประตูอาคารลักษณะเช่นนี้เล่ากันว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่ประชาชนชาวอุบลราชธานีให้ความเคารพสักการะมาเป็นเวลานาน คือวัดมหาวนาราม หรือที่รู้จักกันในนามวัดป่าใหญ่ ภายในบริเวณวัดมีใบเสมาเก่าที่จารึกเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวัดนี้ไว้อย่างครบถ้วน และที่สำคัญคือที่วัดแห่งนี้มีพระพุทธรูปพระเจ้าใหญ่อินแปง ซึ่งเป็นสิ่งเคารพบูชาของชาวอุบลราชธานีประดิษฐานอยู่ พระพุทธรูปองค์นี้ก่อด้วยอิฐถือปูนลงรักปิดทอง เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ซึ่งพระประทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าเมืองอุบลเป็นผู้สร้างขึ้น ในแต่ละวันจะมีผู้มีจิตศรัทธามานมัสการเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นในยามปกติหรือในช่วงเทศกาล นั่นคือความเก่าแก่และสิ่งดีงามที่ชาวเมืองดอกบัวได้ช่วยกันสืบทอดรักษาไว้ แต่ขณะเดียวกัน อุบลราชธานีในวันนี้ได้ปรากฏมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาระดับสูงที่รองรับลูกหลานชาวอุบลและจังหวัดในภาคอีสานเข้ามาทำการศึกษา โดยต่อไปนี้พวกเขาไม่จำเป็นต้องดิ้นรนทิ้งบ้านเกิดไปเรียนในที่ไกลๆอีกต่อไป ในส่วนการศึกษาของฝ่ายสงฆ์ พระเถระผู้ใหญ่ของจังหวัดได้ช่วยกันก่อตั้งวิทยาเขตมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยขึ้นที่วัดมหาวนาราม อันจะเป็นศูนย์กลางศึกษาของฝ่ายสงฆ์ในมณฑลอีสานต่อไป ขณะที่การพัฒนาด้านต่างๆของอุบลราชธานีได้ก่อตัวขึ้นตลอดเวลา จากเมืองหน้าด่านชายแดนที่เต็มไปด้วยความแห้งแล้ง ชาวอุบลราชธานีเริ่มตระหนักว่า ถึงเวลาแล้วที่จะทำให้ผู้คนภายนอกได้รู้จักอุบลราชธานี เมืองดอกบัวมากกว่านี้ แผนการพัฒนาการท่องเที่ยวเพื่อดึงดูดผู้คนทั่วสารทิศให้เข้ามาท่องเที่ยวอุบล จึงเริ่มเป็นจริงเป็นจังขึ้น ในบรรดาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆหลายแห่งของอุบลราชธานี เราพบว่า อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันงดงามและขึ้นชื่อมากที่สุดของคนอุบล การเดินทางเข้าแก่งตะนะในช่วงหน้าฝนของทีมงานเราในวันนี้ ภาพบรรยากาศของแก่งตะนะจึงแปลกตาไป ในยามนี้โขดหินที่เคยระเกะระกะขวางลำน้ำจนกลายเป็นแก่งใหญ่ได้ถูกจมอยู่ใต้สายน้ำ เนื่องจากมีฝนตกทำให้น้ำเอ่อสูงท่วมแก่งน้ำสมิธ ซึ่งแตกต่างจากภาพแก่งตะนะในช่วงเดือนเมษายนซึ่งเป็นหน้าแล้ง เกาะแก่งต่างๆปรากฏขึ้นเต็มลำน้ำ สร้างความน่าหวาดกลัวแก่ผู้ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นแก่งตะนะในเวลานี้ก็ดูงดงามสดชื่นด้วยความเขียวขจีของแมกไม้นานาพันธุ์ และสายธารน้ำตกสายเล็กๆที่ปรากฏให้เห็นเฉพาะในช่วงฤดูฝนเท่านั้น แก่งตะนะเป็นแก่งหินขนาดใหญ่แก่งสุดท้ายที่ขวางกั้นแม่น้ำมูลในช่วงก่อนที่จะไหลลงสู่แม่น้ำโขง ดังนั้นก้อนหินขนาดใหญ่กลางลำน้ำจึงเปรียบเสมือนเขื่อนธรรมชาติที่คอยกักกั้นไม่ให้ลำน้ำมูลชีและลำธารสายเล็กๆอื่นๆไหลหนีออกสู่แม่น้ำโขงเร็วเกินไป จากแก่งตะนะณจุดนี้ เรามองออกไปเห็นการสร้างเขื่อนปากมูลกำลังเร่งดำเนินการอยู่ ซึ่งตามจุดมุ่งหมายของการสร้างเขื่อนกั้นลำน้ำมูลนี้ก็เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตรกรรม แม้ถึงขณะนี้โครงการดังกล่าวจะยังได้รับเสียงคัดค้านจากประชาชนบางกลุ่มของอุบล แต่เราก็หวังว่าเมื่อถึงจุดนี้แล้วโครงการเขื่อนปากมูลคงจะสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาทดแทนส่วนที่ชาวอุบลต้องสูญเสียไปจากการสร้างเขื่อน และถึงวันนั้นชาวอุบลควรจะรู้จักใช้ประโยชน์จากเขื่อนปากมูลอย่างเต็มที่และไม่สูญเปล่า บ้านท่าแพเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ห่างจากแก่งตะนะประมาณแปดกิโลเมตร ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่ผู้คนเดินทางมาลงแพเพื่อข้ามไปอำเภอโขงเจียม ซึ่งเป็นการย่นระยะการเดินทางให้สั้นลง รถยนต์ที่จะใช้บริการข้ามไปกับแพจะต้องเสียค่าบริการคันละสามสิบบาทในหนึ่งเที่ยว แพจะรับน้ำหนักรถยนต์ได้สี่คันหรือหากเป็นคันใหญ่ก็เพียงสามคัน ขณะที่แพเหล็กแล่นตัดกระแสน้ำอยู่นั้น ผู้โดยสารก็สามารถชมทิวทัศน์บรรยากาศของลำน้ำมูลที่งดงามได้อย่างเต็มที่ เราจะเห็นเรือหางยาวแล่นผ่ากระแสน้ำอันเชี่ยวกรากล่องไปตามลำน้ำมูล พวกเขาคงกำลังออกไปหาปลาหรืออาจจะกลับเข้าหมู่บ้านในฝั่งอำเภอโขงเจียมเช่นเดียวกับคณะของเราก็เป็นได้ จนกระทั่งเจ้าแพเหล็กเข้าเทียบฝั่ง พวกเราจึงออกเดินทางกันต่อโดยมีจุดหมายอยู่ที่อำเภอโขงเจียมซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดการเดินทางของแม่น้ำมูล ต่อจากนั้นมันก็จะรวมเข้ากับแม่น้ำโขง และณจุดบรรจบของแม่น้ำสำคัญสองสาย มันได้เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติที่งดงามแปลกตา นั่นคือ แม่น้ำมูลซึ่งมีสีขาวขุ่น และแม่น้ำโขงซึ่งมีสีปูนขุ่นข้น เมื่อบรรจบกันทำให้บริเวณนั้นเกิดเป็นแม่น้ำสองสี สร้างความงดงามมาก และมันก็เป็นจุดท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากแห่งหนึ่ง แม้ในบางวันที่อากาศเลวร้าย ภาพแม่น้ำสองสีจะปรากฏไม่เด่นชัด สร้างความผิดหวังแก่ผู้ตั้งใจมาชมเป็นอย่างมาก ก็ต้องถือเป็นความโชคดีของคณะเรา ที่วันนี้อากาศปลอดโปร่งแจ่มใส ทำให้ภาพแม่น้ำสองสีที่เราเก็บมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ใสแจ่มชัด ไม่แตกต่างจากภาพที่เรายืนมองอยู่เหนือลำน้ำแต่อย่างใด แดดยามบ่ายราแสงลงทุกที สีสันของผืนน้ำจึงแปรเปลี่ยนไปตามจังหวะลีลา เสียงเครื่องเรือหางลอยมาตามสายลม สักพักตัวเจ้าของเสียงก็ค่อยๆปรากฏชัดเจนขึ้น ชาวเรือโบกมือทักทายพวกเราที่กำลังยืนมองเขาอยู่ ทำให้เราซึมซับว่า มิตรภาพและความเอื้ออารีคือสิ่งที่เราพบเห็นได้ทั่วไปในดินแดนนี้ ชั่วระยะเวลาไม่นานหลังจากเดินทางมาตามถนนคอนกรีตซึ่งลัดเลาะแนวป่าผ่านอำเภอพิบูลมังสาหารเข้าเขตอำเภอสิรินธรจนถึงช่องเม็กซึ่งเป็นจุดชายแดนที่เชื่อมต่อระหว่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวกับประเทศไทย เพียงรั้วลวดหนามกับป้ายที่บอกว่าสุดเขตชายแดนไทยลาวเท่านั้น ที่แสดงความแตกต่างให้เราทราบ เพราะนอกเหนือจากนั้นแล้วก็แทบไม่มีสิ่งใดบ่งบอกความแตกต่างระหว่างไทยลาวได้ ประชาชนลาวที่เมืองปากเซแถวชายแดนแห่งนี้ ทุกคนต่างก็พูดภาษาไทยได้คล่อง ก้าวแรกที่เราเหยียบย่างเข้าสู่แผ่นดินลาว เราก็พบเข้ากับป้ายตัวหนังสือที่เขียนด้วยภาษาลาวแปลได้ใจความว่า แผ่นดินนี้สุดหวงแหนสุดชายแดนไทยลาว อันเป็นสิ่งแสดงว่า เราได้ยืนอยู่ในแผ่นดินลาวในเขตเมืองปากเซแขวงจำปาสัก และสิ่งแรกที่ดูเหมือนนักท่องเที่ยวชาวไทยทุกคนจะทำเหมือนกันเมื่อย่างเข้าสู่แดนลาวนั่นก็คือ เดินตรงไปที่ธนาคาร โดยมีจุดมุ่งหมายเหมือนเหมือนกันคือเพื่อแลกเปลี่ยนเงินไทยเป็นเงินลาว สำหรับไว้ใช้จับจ่ายซื้อสินค้านานาชนิดบริเวณจุดค้าขายชายแดนข้างหน้า ในวันนี้ค่าเงินของไทยและของลาวแตกต่างกันมาก เงินไทยหนึ่งร้อยบาทสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินลาวได้ถึง สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กีบ เมื่อได้เงินครบถ้วนแล้วเราจึงเดินออกจากธนาคาร ตามเส้นทางจะมีสถานที่ราชการต่างๆเช่นสำนักงานไปรษณีย์ด่านศุลกากร และที่นี่ทีมงานของเราได้รับความช่วยเหลือจากคุณธวัชชัยปลัดอำเภอสิรินธรซึ่งดูจะคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายลาวเป็นอย่างดีมาเป็นผู้นำทางและคอยประสานงานในการติดต่อเข้าไปบันทึกภาพในฝั่งลาวให้ เราจึงได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีและอนุญาตให้บันทึกภาพในตลาดการค้าของลาวได้ ร้านค้าส่วนใหญ่จะขายสินค้าจากต่างประเทศซึ่งโดยมากเป็นสินค้าที่นำมาจากกัมพูชาเวียดนามหรือประเทศไทย มีตั้งแต่เครื่องกระเบื้องถ้วยชามตะกร้าเปลหวายและรูปปั้นต่างๆที่ทำมาจากเซรามิก หรือแม้แต่รูปภาพที่แกะสลักจากเปลือกหอย เมื่อออกจากร้านค้าปลอดภาษีเราก็เดินกลับเข้าฝั่งไทย ตามข้างทางมีรถบรรทุกไม้จอดเรียงรายเป็นแถวยาวเหยียด คุณธวัชชัยบอกว่าไม้เหล่านี้เป็นไม้ที่นำเข้ามาจากกัมพูชา ขนเข้ามาในลาวถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อถึงฝั่งไทย เราเข้าไปเดินสังเกตการตามร้านค้าปรากฏว่า ร้านค้าในฝั่งไทยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาจับจ่ายซื้อของมากกว่าที่ฝั่งลาว สินค้าส่วนใหญ่จะเป็นข้าวของเครื่องใช้เช่นผงซักฟอกสบู่ยาสีฟันเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม และที่นักท่องเที่ยวชอบมากเป็นพิเศษก็จะเป็นรถเข็นขายของเก่าจำพวกพระเขากระทิงและเงินลาวเก่าๆส่วนที่เห็นเป็นแท่งๆก็คือเงินลาวในอดีต แต่สิ่งที่สะดุดตาทุกคนมากกว่าอื่นๆก็คือเจ้าก้อนหินที่วางอยู่ในภาชนะนี้ พ่อค้าบอกว่ามันคือทองคำดิบที่ยังไม่ได้หลอมจากดินแดนลาว แม้อากาศในวันนี้จะไม่เป็นใจสำหรับการท่องเที่ยวสักเท่าไหร่ แต่บริเวณชายแดนช่องเม็กก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวผ่านเข้ามาบ้าง ในอนาคตหากจุดการค้าการท่องเที่ยวจุดต่างๆของอุบลราชธานีเปิดตัวอย่างเต็มที่ ชาวเมืองอุบลก็คงต้องทำหน้าที่เจ้าของบ้านที่ดีอย่างเต็มที่ อีกไม่นานสนามบินนานาชาติที่นี่ก็จะสร้างเสร็จ อุบลราชธานีก็จะกลายเป็นเมืองท่าทางบกที่เป็นจุดศูนย์กลางของอินโดจีน ศูนย์กลางขนถ่ายสินค้าจากภาคอีสาน รวมทั้งเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวอีสานอีกด้วย และเป็นที่น่ายินดีที่เราได้ทราบจากคุณบัญชาขจรบุญนายท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดอุบลราชธานีว่า ประมาณปลายเดือนตุลาคมสนามบินแห่งนี้คงต้องเพิ่มเที่ยวบินเพื่อรองรับการเดินทางของผู้คนที่จะหลั่งไหลเข้าสู่อุบลราชธานีมากยิ่งขึ้น ตลอดเวลาที่ผ่านมา อุบลราชธานีได้มีการพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นในด้านใด อีกไม่กี่ปีข้างหน้า อุบลราชธานีคงจะกลายเป็นศูนย์กลางของอีสานใต้ ดังเช่นที่จังหวัดขอนแก่นเป็นศูนย์กลางของอีสานเหนือ แต่ก้าวย่างของการพัฒนาจะเป็นไปอย่างไร เราก็คงจะต้องจับตาดูกันต่อไป ดอกบัวในวันนี้จะเบ่งบานได้งดงามเพียงใด ก็คงจะต้องอยู่ที่ความร่วมมือร่วมใจของประชากรชาวเมืองดอกบัวทุกคน จริงไหมครับ